เรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนายกอบต.นะคะ
ครับ
ซึ่งที่จังหวัดลำปางค่ะ ทางกกต.จังหวัดลำปาง ก็ลงพื้นที่ให้ความรู้กับผู้สมัครนายกอบต.และสมาชิกสภาอบต.ในพื้นที่ของจังหวัดลำปางค่ะ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลแม่พริกอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปาง ผู้สมัครนายกอบต.และสมาชิกสภาอบต.อำเภอแม่พริกนะคะ ก็เข้าประชุมผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting โดยนายเกรียงไกรพานดอกไม้ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำปาง ก็เพื่อให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปอย่างสมานฉันท์ในวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ โดยทางผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำปาง และกลุ่มงานสืบสวนสอบสวนและพรรคการเมืองก็ได้มาให้ความรู้ผู้สมัครเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น ความรู้ในเกี่ยวกับข้อห้ามความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้ง รวมไปถึงความรู้เกี่ยวกับวิธีการหาเสียง ลักษณะต้องห้ามในการหาเสียง
ครับ
รวมไปถึงการยื่นบัญชีค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งด้วยค่ะ
ครับมีหลากหลายความรู้นะครับที่ผู้สมัครนั้นจะต้องได้รับรู้รับทราบแล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้องเพื่อไม่ให้ผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับในโอกาสนี้นะครับผู้สมัครนายกอบต.และสมาชิกสภาอบต.แม่พริกก็ได้ร่วมกันในการกล่าวคำปฏิญาณตนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าจะยึดถือปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายการเลือกตั้งอย่างเคร่งครัดแล้วก็เด็ดขาดด้วยนะครับแล้วก็จะดำรงไว้ซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เคารพในสิทธิเสรีภาพรับผิดชอบต่อตนเองแล้วก็ต่อสังคมต่อประเทศชาติและก็ส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขด้วยนะครับ ก็จะได้ทำให้การเลือกตั้งท้องถิ่น